เย้ คือมืดแท้ มืดแท้ลูก มืดจังเลย เย่ อ่าพ่อบังแสงพ่อบังแสง เออเออ เออ เนาะ มืดว่ะ มืดว่ะ เออ ไหนว่ากล้องไอ้กล้องอยู่นี่ กล้องอยู่นี่เลย กล้องอยู่นี่เว้ย เห็นกล้องวะ นี่อืม อีหมา หมา แน่มากล้องดิ เนาะ เนาะ ยิ้มดิ ยิ้มให้แม่ดูดิ ยิ้มให้แม่ดูดิ เออ เออ คุยดิแอะ แอะ เอ เอ้ ว้าย บังคำยันยัน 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 คำยันยัน อ่าโอ้นี่นี่นี่โอ้มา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 นี่ อืม เย้ เห็นกล้องวะ เออนี่เห็นกล้องบ่นี่นี่ หอม อืมพอหอมดิ เออ เห็นบ่ นี่กล้องอยู่นี่ กล้องอยู่นี่ลูก อัดไว้เนาะ อัดไว้ น่ารัก ลูกพ่อน่ารัก รักกัปตันจังเลย รักกัปตันจังเลย เออเออเออ เออ ยิ้มเออ นี่กล้องอยู่นี่ลูก กล้องอยู่นี่ลูก เห็นบ่ เห็นบ่ เอ๊ะเออ นี่ เออ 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 อืม ยิ้มไหมลูก นี่กล้องอยู่นี่ลูก นี่ กล้องบ่ แนมหากล้องเหรอ เอ๊ะที่พ่อไหมลูก ที่พ่อให้ยัง ฮะ ที่พ่อให้ยัง ที่พ่อให้ยังวะ ให้ยังวะ เออ ให้ยังวะ เอ๊ะยิ้ม อารมณ์ดีแท้ลูกพ่อเนาะ ลูกพ่ออารมณ์ดีเนาะ เนาะ เนาะ อารมณ์ดีเนาะ เออ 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 เออเออ กัปตัน บักกัปตัน กัปตันลูกพ่อเกมเนาะ กัปตันลูกพ่อเกมเนาะเออ เออ อู้น้ำปักจูน้ำปักจูน้ำปักจูแต่พ่อเนาะ อือ เฮ้ยไม่ปากทำไมลูกอืม อืม นี่ แนมกล้องนี่ นี่กล้องอยู่นี่ลูก กล้องอยู่พี่ นี่ นี่ อ่ะอ่ะอ่ะเป็นไร เป็นไรไม่เอาละ ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วเหรอ พอยัง โอ้โอ้ร้องแล้วร้องแล้วพอยังลูก พอยัง พอยังครับ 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 หำดิหอมหำดิ มือ หอม นี่ หอม นี่อารมณ์ดีอะ อารมณ์ดีเนาะ เนาะ หอมหอมวะเนี่ย นี่ แม่กลับมาอาบน้ำให้เนาะ เนาะลูกเนาะ เนาะ แม่กลับมาอาบน้ำให้เนาะ เนาะ ให้แม่กลับมาอาบน้ำให้เนาะ พอยัง โอ้ เออ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเออ นี่นี่กล้องอยู่นี่หรอกกล้องอยู่นี่นี่นี่มองกล้องลูก นี่ผมเก่งมองกล้องเร็ว แนมกล้องเร็ว รู้จักแนมกล้องเนี่ย รู้จักมองกล้องกันเนี่ยลูกพ่อนี่เก่งจริงว่ะ เอ๊ะมาหอมหามทีดิ มู เออ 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 เออพอลูกเนาะ อัดใหม่เนาะ